นี่ครับผม เบื้องหลังการถ่ายภาพครับผม ตอนนี้กำลังอยู่ถ่ายภาพหนังเคสนะครับผมนี่กำลังสอนทายกันเลยนะครับผมโดยลี่นำ Channel นะครับเป็นคนไทยนะครับวันนี้ เรียบร้อยครับ มีมีระบบไฟให้นะครับผมฉากหลังเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับผม สุดยอดมากๆเลยโอ้พึ่งขาวเลยครับ
อันนี้บ้าน
สวยงามมากๆเลย ฉากหลังฉากหลัง ฉากหลังฉากหลัง
ตีลังกาไทย
นี่โอ้โห ว่าตีปีงกาไทยได้ปะครับ เดี๋ยวผมเบิ้งมุมไม่ไก่ครับเดี๋ยวเบิ้งมุมไม่ไก่เต็มตัวเต็มตัว นี่ครับโอ้
ที่บอร์ดหน่อย
บ๊ายบายในบ๊ายบายแบบตีตีเออเฮ็ดแดดเฮ็ดเบลเฮ็ดเบล ขอบคุณครับด้วยนะครับ
อันนี้นะครับผมจะเป็นไฟล์ที่เหลือในโทรศัพท์นะครับผมเพราะว่าไฟล์ที่บันทึกเบื้องหลังไว้อยู่ในกล้อง GoPro นะครับผมบ่รู้ว่าไฟล์กล้องเสียไปไสนะครับผมก็เลยหาบ่เห็นนะครับก็เลยเหลือแค่ไฟล์ในโทรศัพท์แค่นิดหน่อยนะครับผมก็เลยเอามาตัดต่อได้เพียงเท่านี้นะครับผมจังใดก็
วันนี้นะครับ
ขออภัยหลายๆเด้อครับผมถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นนาริตะไลฟ์ครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับผม
ส่วนนี้ฝนกำลังตกกำลังชุลมุนนะครับ ชุลมุนฝนก็ตกลิ้น โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมพี่แก้วข้าวนะครับผมจะแต่งตัวเป็นนะครับผมลิซ่านะครับลิซ่าลิซ่านะครับ โอเค กำลังนะครับถ่ายถ่ายรูปนะครับกำลังถ่ายรูปนะครับผม โดย โดยพี่ลี่นะครับผมลี่นำนะครับลี่นำ Channel เป็นคนถ่ายนะครับวันนี้นะครับทีมงานเราไทยนะครับวันนี้ข้างเข่าฉากหลังนะครับคนเอกจัดฉากหลัง ฉากหลังเป็นสีขาวนะครับไปถ่ายรูปโดยตรงเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมชาติชม
ข้างในบรรยากาศนะครับ นะครับผมตอนนี้อยู่เบื้องหลังครับถ่ายนะครับผมพี่แก้วข้าวแต่งเป็นลิซ่านะครับ
หันไทยหันไทยไปห้องน้ำนะครับ
โอ้ถ่ายห้องน้ำมันบ่
หันไทยไปห้องน้ำ
พามไทยนี่ได้ได้ป่ะครับไทยไทยนี่ได้ป่ะ
ไทยอยู่นี่เพราะใดมันเหม็น
โอ้ได้ได้
มองก็ แสดงนี่มาไทยไปทั่วไปเทียบ เรียราด
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ถ่ายโดยครับบาวลี่กีฬานะครับผมลี่นำ Channel นะครับวันนี้นะครับลี่จัดการถ่ายรูปให้นะครับวันนี้
สสได้ว่าที่สส
ว่าที่สสนะครับ
ว่าที่ส
นี่ครับ บรรยากาศเบื้องหลังนะครับผม ตอนนี้เรากำลัง standby รอการแสดงนะครับผมรอการแสดงนะครับรอก็เลยนะครับผม
มาเบิ่ง
ถ่ายภาพรอเวลาถ่ายนะครับ อ่า นี่นะครับพี่แพ้วนะครับ
เบิ่งมา
ปังมากๆครับผมพี่แพรววันนี้นะครับพี่แพรวสวยมากๆเลยนะครับ โอเค นี่ครับ มือกล่องห้องเป็นทั้งมือกล่องเป็นทั้งแบบครับวันนี้ครับนี่ครับสเต็ปการถ่ายรูปเพิ่น
อบต
โอ้
เป็นทั้งมือกล้อง
เป็นทั้งสอสอ
เพื่อว่าพี่ออกรถดูดซ่วมนะครับออกรถดูดซ่วมนะครับ บริการพี่น้อง นาแรกมากการดูดน้ำส่งต่อเพื่อการอุปโภคและบริโภคนะครับ แสงข้างนี้นี่ครับเบื้องหลังกัน
ไทยยังเต็ม
อืมครับ
สวยค้างไว้ครับพี่เดียว
ปังๆมากมากครับผม อืม
เอายิ้มแน่พวกก็ได้ยิ้มหลายท่าแล้ว
อืม ตำจอ ฟ้าจอหน่อย บรรยากาศเบื้องหลังนะครับ โอเคนะครับผมช่วงนี้ก็ กำลังนะครับผม กำลังถ่ายครับช่วงนี้กำลังถ่ายโอ้แสงเบอร์แห้งครับ โอเค เบื้องหลังครับเบื้องหลัง เอา
โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับกำลังนะครับผม
พี่แพ้วเสียไปใส่แล้ว
ถ่ายภาพรวมกับอาจารย์นักดนตรีนะครับผม นะครับมื้อนี้นะครับผม นะครับกำลังจัดระเบียบการถ่ายนะครับถ่ายโดยนะครับผมอาจารย์ก๊อฟภูไทนะครับผม
อืม
เอาอิหยังล่ะ อ่ะมากล่องเลยครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
อ๋อคือเป็นภูมิสั่นเดี๋ยว ฟ้าแสง สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับน้องเคทนะครับผมแสงทองฟินแลนด์นะครับผมกำลังถ่ายรูปครับทั้งน้อยครับแต่ทำการแสดงแล้วครับผมเจอกันนะครับผมนาริตะไลฟ์ครั้งที่ยี่สิบสามครับ
นะครับผมตามที่ได้บอกไปเบื้องต้นนะครับผมคลิปเอ่อคลิปของผมนะครับผมถ่ายทำเบื้องหลังมื้อนั้นนะครับได้ผลปรากฏว่านะครับผมไฟล์เอ่อ GoPro ที่บันทึกมานะครับผม อ่าบ่รู้ว่าหลงลบหรือว่าจั่งใดนะครับผมแล้ว หาบ่เห็นนะครับก็เลยเหลือแค่ไฟล์ที่หลงเหลือในโทรศัพท์นะครับภาพก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับผมก็เลยเป็นที่ก็เลยบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยนี่ปานใดนะครับเพราะว่าไฟล์เสียนะครับก็เลยเหลือแค่ไฟล์ในโทรศัพท์ เอ่อก็เลยเอามาตัดต่อเท่าที่เฮ็ดได้นะครับผมตามที่ตามที่เบิ่งมานะครับผมจั่งใดก็ขออภัยหลายๆครับผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปอ่าชี้แจงไว้ท้ายคลิปนะครับว่าว่าคลิปอ่าถูกลบนะครับเนาะก็เลยเหลือแต่ไฟล์ในในโทรศัพท์นะครับผมจั่งใดก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลก์นะครับผมกดติดตามนะช่องบ่าวพลคนเกินร้อย Channel นำแหน่นะครับผมเป็นช่องใหม่นะครับเปิดใหม่นะครับผมก็เลยยังบ่ทันได้ผู้มีผู้ติดตามหลายนะครับผมจั่งใดก็ฝากด้วยเด้อครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ